ก็
สวัสดีครับพี่น้อง
แม่ก็เบิ่งแม่ก็เบิ่งสุ
โลโก้ Official ครับ
แม่ก็เบิ่งสุคืน
โอ้แม่นบ่ครับผม
ยามเช้ามาแม่เบิ่งแต่ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็น แม่กด
โอ้ กดเบิ่งเบิ่งอยู่
อืม
เบิ่งอยู่เบิ่ง
โอ
มาแล้ว
โลโก้ไก่ย่างช้างน้อยอิหยังแม่ก็เบิ่ง
้ครับผม เออ FC เบิ่ง
เอาติติกล้วยเอาถุงนึงมาก่อนเดี๋ยวแม่แปวแม่แปว
แม่แม่จักตรงนี้
แม่แปวเฮียนมาให้
FC
ทงจักบาท
มาฮอดอั่น
ถุงละเศร้า
บ้าน
เอาบ่ทงละสิบ
บ่
ไก่ย่างแล้วครับ มาแล้ว
มาพี่บัดนี้เขาเพื่อน
ไปเรา
เกิดมาตาย
มาเราเข้าเรือนยายสวัสดีครับ
มาจอดทั้งที
จอดพี่ต๊อบบอกขี่มาพี่เนาะ
เอาไปหลังรถแล้วมันจะบ่เหม็น
นี่ครับผม
มันสิจอดอยู่จังสี่มันนั่น
มาพอดบ้านสร้างน้อยแล้ว
จะได้อยูดอกว่าเป็นหยังนะ
พี่น้อง
บ่ละ
มื้อนี้โลโก้บ่ได้เอารถมาเด้รถพระเอกเฟสพามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
รถยางรั่วมื้อเช้านี้ไปจอบเบิ่งรถไปจอบเบิ่งรถ รถยางรั่วเลยได้เอารถอั่นพระเอกเฟสมา
ได้ป่ะน่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวพาไปก็ได้อ้ายว่าซั่นเอ้า
มันก็บ่เห็นหุงแล้ว มันมันริมมอพอได้ลูก
ไสล่ะ
บ่มอดอก
ได้บ่ยาย
มันสวนกันได้อยู่
ได้บ่แม่
จักแล้ว
ได้เมื่อนั้นก็จอยจั่งซี่ล่ะ
ฮะ
จอบบ่โดนดอกมา เอาไปก็สิโดนอยู่คันได้เว้ายาว
เป็นหยังนั่น
แม่นแล้ว
ได้จัก ห้าคลิปพู้นแหล้วอยู่นี่
เดี๋ยวเลยเนาะหกหก
นี่พี่น้องมาฮอดบ้านสร้างน้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ บ้านบ้านสร้างน้อยเองค่ะ
เออ บ้านป๊าดผักสวนครัวลวกกินได้
ลวกที่พระได้ดอกลวกกำลังอาสี
<laughs> นี่ ผักสวนครัวลวกกินได้มื้อนี้อั่นก็สิว่าพี่น้องอันนั้น ขออนุญาตเด้
เอาก็ได้กินคือแกงหน่อไม้
อ อ่า
ว้า
แกงหน่อไม้แนวอยู่แนวกินเป็นจั่งใดก็
เย็นหกหกได้พี่น้องค่ะ
บ่ได้มาบ้านจักเทื่อ
เดี๋ยวเบิ่งหมอก็ได้มันหกก่อน
<laughs> นี่นะครับ คุณยายคุณแม่ของ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันน้องช้างน้อย นี่ครับผมป๊าดยายจุ๋มบ่ได้พ้อหน้าโดนจักเที่ยจำได้บ่
จำได้แล้วเนาะแม่จนว่าเฒ่าตะกี้เธอสูงกว่านี้บ่แม่น
บ่เดะ เอ้าเตี้ยลงบ่นี่
มันเปลี่ยนรถอะไรอย่างทุกคน
<laughs> เตี้ยลงว่าซั่น
เตี้ยลง
งึดหลาย
อัน จนว่าคำจังค่อยบอกว่ามาเนาะแม่ก็
เอากระบอกเรื่องว่านี่ว่าสิมามือนี้
บ่ นี่
กินหยังบัดเนี่ย
บ่ยากดอกแนวกินน่ะ มาเอาของสิได้ อันนี้
กลับแล้วเตี่ย
เข้าไปพู้นมื้อสิไปเฮ็ดชุดต่อเดะนี่ไปเรียนโลโก้ไปเฮ็ดชุดให้อีก
ไปเฮียนโลโก้บันนี้สิไปตัดสูตรสิไปเฮ็ดสูตรนี่
โอ
เฮ็ดชุดก็สิดึก
้
มื้ออื่นเช้าก็สิ อั่นเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็สิไปงานศพเพิ่น ศพแล้วก็จั่งสิได้เลยมาพี้มานี่จั่งสิออกไปทางพี้คือเก่าจั่งซี้นะยายมันจั่งสิบ่
ก็กินแกงหน่อไม้กับสมประจอมนี่แหล้วซั่น
กลับไปกลับมา โอ้บ่ยากครับบ่ยากบ่ยาก แต่บ่ได้มีหยังมาฝากหั้นล่ะ มันมาด่วนด่วนฟ้าวฟ้าว
บ่ได้ฝากหยังดอกแม่ก็ไปตลาดไปนำหาเงินล้านก็บ่ได้จักเที่ย
เบิ่งพี่น้อง ในแกงหน่อไม้ เอ้าบ่ได้บ่เงิน
บ่
อันนำเพิ่นคือเป็นจั่งใด
บ่ทันได้จักเที่ยจะว่าเข้าหม้องใดบ่ คันไป ไปกรุงไทยก็ว่าเขาออมเอ่อ ธ.ก.ส. แม่ไปนำเบิ่งแม่เปิดบัญชีไว้พุ่นพะ
อืม
อันไป ธ.ก.ส. เพิ่นว่าอั่นบัญชีแม่อยู่อั่น
กรุงไทย
ไอ้ออมสิน ตั้งแต่ปีอั่น46ถึง6ถึง6
อืม
46แต่พี่หมวยเรียนน่ะเงินแม่เอาเข้าบัญชีแล้วแม่โอนให้เขาบัดนี้เขาเลิกโรงเรียนแล้วแม่ก็ปิดยังนำหาบัญชีเก่าอยู่บัดนี้คัน
อืม อืม
เฮ็ดได้บัดนี้
คันบ่เห็นก็สิไปแจ้งความซะก่อนจั่งไปเฮ็ดใหม่จักสิเข้าบ่เข้าเงิน
คือเราต้องไปตรวจจั่งใดคะยาย
บัตรประชาชนเจ้าเฮ็ดแต่หึงแต่ว่าเฮ็ดพร้อมเพย์
อันตั้งแต่ไป ธ.ก.ส. ตั้งแต่เปิด อั่นบัญชี ธ.ก.ส. ก็ว่าเฮ็ดพร้อมเพย์ไว้
อืมคันเขาธกสที่เขาใส่ละ
แต่ว่าเป็นอิหยัง เออนำหาสามมื้อแล้ว
โอ้เจ้าเสียวหยังไปแน่โลโก้
นำหาสามมื้อแล้วบ่ทันได้อยู่
เอาเสียวหยังแน่นี่
แล้วแต่แล้วเจ้าสิเอาหยังก็เอาตั่วจัดแต่งแปลงหาของเจ้าเนาะไผสิรู้นำล่ะ
อันนี้น้องหยังก่อนนี่
น้องเฟสพระเอกเฟสอันนั้นรถโลโก้ยางรั่วแหมจอด เอ้ารถยางแบนซั้นดอกบัดนี้ก็เลยโอ๊ยจั่งใดน้อก็เลยถามอั่นว่าพระเอกเฟส อั่นพากลับบ้านได้บ่ซั้นสิเติมน้ำมันสิออกค่าน้ำมันให้
อืม
พอดีอั่นรถพระเอกเฟสนะขี่รถพระเอกเฟสมันรถโลโก้บ่ได้เอามาบัดนี้เทิงอั่นว่าไก่ย่างสิเอามอไซค์ไปขี่ว่าสิเอามอไซค์ไปขี่มันจั่งสิสะดวกสบาย
อืม แม่ก็ว่าอั่น
ก็เลยว่าอั่นคันเอามอไซค์รถโลโก้แม่นเอามาก็แก่บ่ได้
เอาบ่ได้
แม่น
อันนี้มันได้บ่
ได้ครับ อันนี้เพราะรถรถสูง
เออ ได้ก็จั่งเอาไป คันเอาไว้นี่แม่ก็ว่ารึสิไปใส่ซาเล้งแม่บ่แข็งแรง
อ๋อ
คันสิขี่ก็ย้านมันล้มมันหยังตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งอะนะบ่สบายมาสองสามปีบัดนี้อั่นเตี่ยเลยว่าอย่านะหยมยาอย่ามันว่า
ครับ
เตี่ยบ่ให้ขี่
อืม
สิพาไปล้างแผลก็เอิ้นเด็กน้อยก็ยากคันวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็จั่งอยู่แม่นบ่
ครับ
บ่มีผู้พาไปแม่เลยว่าสิเอาไปใส่ซาเล้งซาเล้งก็ขี่บ่ได้ดอกตาบ่ดีลูกลูกก็ว่าบ่ให้ขี่
อืม
เตี่ยก็ว่าไม่เอาจุ๋มไม่เอา
เลาสิเป็นห่วงมัน
เออเลาเป็นห่วงเลาก็ว่าบ่แข็งแรง
อันตราย สำบายดีอยู่ดอกยายว่าติสบายดีอยู่
สำบายดีอยู่
คือเก่าเนาะ เลาบ่เฒ่าเดะเฟซ
แม่นบ่ล่ะ
แต่กี้ก็ส่ำนี้เดะ
จักปีละแม่
มันสิเจ็ดสิบปีหน้าแล้วลูก
ปีนี้ค่อย โอ้เจ็ดสิบปี
อืม
ส่ำเก่า
แม่นบ่ล่ะ
ตั้งแต่มากินป่นปลาพู้นเดะ ตั้งแต่แล้วก็บ่ได้ อันนี้เรียนจบแล้วก็แยกย้ายกัน
เออ
โดนคักเดะเนาะยาย
โยนบัดนี้อั่นไอ้กล้วยว่าไปอั่นโลโก้เพิ่นว่าเนาะ
<laughs>
เอ้ามาเข้าหน้าบ้านติล่ะ
เข้าหน้าบ้านตัวผู้ใดเขา
ให้พ้อ
อันนี้งับไว้
ข้างหลัง
ให้พ้อกัน
ซื่อๆให้ตังค์เพิ่นไปลูก
งาบกระช่างมันจืด อันนี้บ่ได้เกี่ยวอันนี้บ่
ให้แล้วครับจ่ายแล้ว
อันนี้เป็นหยังนี่
ได้เกี่ยวอันนี้บ่ได้เกี่ยวกัน อันนี้มาให้เอี้ยใส่ละถุงอยู่ใส่ถุง
โอ้ นี่ส่งไข่ปลาติ
ซื้ออั่นส้มปลาจ่อมสิไปฝาก
ส้มปลาจุ่ม
คุณยายทางบ้านซั้นดอก
อิหยัง
เพิ่นซื้อแล้วเอาให้หกถุงบัดนี้อีอีเพิ่นเก่งมาเห็นก็เลยว่า เอาถุงหนึงก็เลยเอาให้ก่อน
เอาพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
อืม
อั่นห้องคุณไก่ย่างเลาสิเตรียมอิหยังไปแหน่ฟ้าป๊าดข้าวของ
ส่งแล้วนี่ไม่ได้เอาไปยากตัวส่งไปไม่ได้นุ่งส่งเห็นบ่
ป๊า ดข้าวของ
นี่เขาเรียกว่าสิเอาส่งไปนุ่งนี่ส่งว่อมซุ่มนี่นะไปนุ่งอยู่เฮียนมันรอบนั้นเขาไม่ได้ไปกระเป๋ามันเต็มเนาะไปรถสายแม่ไม่ได้เอาไปหลายเห็นบ่ล่ะก็เลยไม่ได้เอาส่งไปสักตัว
เออ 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 ป๊าดพี่น้องข้าวของสมบัติสมหยังเลา
เกือบนี่ไปก็จะเอาไปนี่
เกิบพร้อม
แม่อีกคู่หนึง
เจ้าไปได้เกิบมาแต่ไส
ไปกับเสื้อตัวน้อนี่
โอ้ใครเงินหลาย
ซื้อคุณครู่บ่
คือ
มันนอนโพด
เออ
หืมกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่นะ <laughs> ดัก
เฮ็ดดี
เอ้ากินข้าวไปบ่ล่ะ
อิ่มบ่
หืม
คนละขวด
อ๋อครับผม
อันนี้ตู้สดมันเอาไปให้คุณยายหมก
อืม
ของฝากเตี๋ย
เออของฝาก
โอ้ขอบคุณครับ
มา
ขอบคุณครับผมป๊าด
ขอบคุณค่ะแม่สมอ
ของฝาก
แม่มี
คัน
เพิ่นให้จะไปหมก
แต่น้อง
คันอยากฝากไปพุ่นอยู่แต่ว่าหั่น
ไปหยัง
มันโดนมืออื่นยังสิไปเนาะ
เอ้าบ่ได้เกี่ยวกันแหม
ตีฝากไปพูดนะพูดนะ
เออฝากไว้พุ่นล่ะ
เอาก็สิฝากไปไกลแต่ว่า
เอาเห็นหมู่ม่วนเนาะเป็นตะม่วนเนาะก็เลย
นี่พี่น้อง สิ่งเข้าสิ่งของคุณ
แม่มีแต่น้องไม่ส่งแล้วเอาไปกินบ่น้องไม่ส่ง
โอ๊ะๆเสื้อแขนกระบงกระบอก
อืมมันสิเอาตาใส่ของได้ป่ะ
อืม อ
กระเป๋า
เอาตาไปืไม่ได้ปะ
ม
เอาอันล่างนั่นนะอัน
เอาไปใส่หยัง
เอาเปี้ยได้ขึ้นห้างไหม
คือว่า
เอาบ่
แมน
เออแล้วแต่
ไม่ ฟัง คือว่าเสียวล่างสั่นไป
ก็จะเอาล่างนี่เราใส่ไปโลดเนี่ยแม่นบ่
เออ
เออ
เนี่ย
ล่าง
อืมล่างหลาย
กล่อง
แม่นพู้นเดะลังนี่บักหลายเขาใส่ไป
กระดอก
ล่างมันหลายมันมีฟ้าอันเนี้ย
โลดแล้ว เอ้อเก็บยามนั้นก็สิได้
คอยเหยียบฟ้าแตกคอยเย็น
บ่เป็นหยังก็ไปใส่เอาไว้บ้านนั่นแหม
เดี๋ยว
บ่ได้ซื้อใส่ของไว้บ้านเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะ
คอยจะว่าคอยมั่นใจว่าคอยเหยียบฟ้าล่างขึ้นนั่นปีน้อยตู้เนาะ
มั่นใจ
มันเลยแตกแล้วต้องขาคอยบ่บาด
ก็สิตักมากินแต่คำๆเขาจังบอกเนาะก็บ่ได้หาเดี๋ยวนั้นกินเนาะ
เงิดหลาย แล้วพี่น้อง
มาหอดเที่ยงก็แวะแล้วพะนะแม่สิหาหยังแม่ก็แกงมาใหม่ตัว
มาให้หาดอก บ่ยากบ่ยาก
เรือนอันนี้เรือนใหม่บ่ยายนี่
เออก็เฮียนใหม่แหละ
ปลูกต่อมาจากหลังเก่า
ปลูกต่อเฮ็ดใหม่ อันนั้นเป็นบ้านไม้เนาะที่อยู่ข้างหน้าแม่นบ่กะย่าที่ตอนแต่กี้อยู่นั่น
เออเออตะกี้ก็มีพุ่นล่ะก็คั่วออกมานี่
อืม อันนี้เฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่น
บัดนี้มั่งคั่วออก
อ่ะบ่ค่อยกระแตกคน
เฮ็ดออกมาใหม่
อืม
หม้องอยู่หม้องอันนี้ ตอนนี้เป็นข้างหน้าบ้านพู้นมันสิเป็น
ก็เห็นเป็นตะม่วนเนาะ
ม่วนอีหลีล่ะ แม่ก็เบิ่งจนว่าตา
เรือนไม้ เบิ่งบ่เบิ่งคลิปอยู่บ่
เบิ่ง
นี่ไปเบิ่ง
เบิ่งล่ะเนาะ
นี่ไปเบิ่งเจ้าของในนี่เด้อนี่ในช่องนี่
รับรับค่า
นี่โอ้ยเป็นใจอายหมู่เป็นผู้ไทย
รับค่าจนว่างปก้
โอ หลับคาโทรศัพท์เลยป๊าด
แม่นเบิ่งเบิ่งสุคืนบ่แม่นว่าบ่เบิ่ง
เบิ่งซุคืน
เบิ่งจนนั่นจนตามัวพุ่นน่ะจนจังค่อยโอ้ยบ่ไหวแล้วจังค่อยเอา
อืม บ่แม่นบ่แม่นว่าเบิ่งสุคืนซื่อๆเด้ผู้เมียขึ้นยามใดก็ต้อง
โอ้ยอันนี้แตก
เอามาเบิ่งโทรศัพท์
เอามาเบิ่งเอามาเปิดเบิ่ง
มานอนบ่หลับก็ต้องมาเปิดเบิ่งคือเก่าเออ
เออ เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ว่าติ
แม่นว่าสิซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่เมื่อคืนนี่เลยบ่ทันได้เห็นอยู่
ซ้อมใหญ่เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปเอาชุดมาแม่
อืม
ซ้อมใหญ่ก็สิ
มันแบบมืออย่าสุดนะ
สี่มื้ออื้อ ก็สิได้ใส่ชุดใส่หยังกันเบิ่ง
อืม
อ่า สิได้รัน
จ้ะ
ช่วงรันก็สิมีช่วงทุกช่วงอะนะ คอนเสิร์ต ตลก ตอนรำตอนหยังจั่งซี้นะ ใส่ชุดแท้ เป็นมื้อใดแหน่
ก็จังว่าตั่วอั่นเมื่อคืนนี่หมู่บ้านนี่กลางเวทีแม่นบ่ที่เห็นว่ากลางเวที
แม่นครับ
นี่เนี่ยป่ะ
ใหญ่ใใหญ่เวทีใหญ่อยู่
จัง
แม่น
นั่น
ซี่แล้วก็เขาก็ใส่
เวทีกว้าง
จ้า
ใหญ่เวหมอลำใหญ่
มุ้งขึ้นนี่เขาก็ใส่ผม
นี่ถ้าไปเบิ่งวันที่
ตี
อั่น นี่อยู่บ้านหนองแก่
ก็จังว่าตัวแม่นะนี่
เนาะไอ้อย่างบ้านหนองแก่มื้อใดเกาะ
ยี่สิบแปดธันวา
28 ธันวานี่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกอยู่ว่า28ธันวาเด้อบ้าน
ป๊าดพี่น้องหนองบัวลำภูไปจ้างหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง
ฮอดสำนักงานพี่น้องครับ
ไปฮอดสำนักงาน
ขี่รถตู้ไปจ้างผมเด้อ
คันแม่นมื้อนั้นคันแม่นอยู่สิได้ถ่ายฮอดคลิปพู้นเดะแต่บ่ได้บ่ทันได้เข้าไป
อืม ก็จะว่าว่าค่าคนน้อยนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ล่ะบ่นอนง่ายเนาะแม่ไปไสก็ไปนำเนาะ
เออ เอาไปนอนหน้าร้านหมอลำปู
โอ้ยบ่ได้
เอาไปเอาไปไว้เต้นข่อยก็เลยตัว
สาดเนาะ เออไปไว้หลังเวที
น้อง อืมไปนอนหลังเวทีแล้ว
เอาพี่น้องเดี๋ยวสิจั่งใดจั่งฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโลโก้สิมาถ่ายตอนต่อไปเบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้อง นี่ FC มาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่ง
เบิ่งสองโลโก้แหละโลโก้แล้วลงคลิป
เออ
เออลงกดแล้วลงคลิปดีแม่
ดี
แม่น
เบิ่งซุมื้อเด้อสิบอกให้
ครับ ผมโอ้ขอบคุณหลาย
กดแต่กดไลค์กดแชร์กดหยังก็กดไปบ่เป็นดอกบ่จัก
ๆครับ <laughs>
กดตั้งแต่อัน
มาแต่เบิ่งกันนี่ล่ะครับ
เบิ่งเบิ่งเว้าเรื่องเบิ่งเบิ่ง
กดตั้งแต่อันคะแนนขึ้นอันหนึงน่ะนะอันแชร์ก็
หัวใจ
โอ๊ะ
บ่ไปบ่มีหลายคนเนาะแชร์อันกดไลค์กดแชร์แน่ว่าก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วซั่นน่ะ.
โอ้ขอบคุณหลาย ๆ พี่น้อง